บรรยากาศช่วงเช้าอีสานครับ เอ้ยนี่ครับบ้าน บ้านนา ครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งการสนเขางัว ครับเออ
ลังเห็นอยู่ดิ
เออกำลังเฮ็ดอยู่
กำลังเสียบ
นี่ครับ นี่อาจารย์พิยะครับนี่ โอ้ ตอนแรกไฟล้นก่อนดิ
อืม
จอ
ล้น
โอ้จอปอฟางใส่ก่อน
เออ
นี่ไม่ได้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้น้ำร่อง
เอออันนี้แทงดัง
อืม ครับ
นี่ละ
เผาไฟบ่
บ่เลย
เจ้
ทางเลยเลย
โอ้เขาไปปอ
<laughs> อินตายเหรอที่
เออ
มันหอด
เออเดี๋ยวอุปกรณ์ครับ
อืม
นะตัวนี้น้ำร่อง
อันนี้แทงดังน้ำลงแทงดัง
เออ นะ
ไม่ได้เห็ดยากเล่นแล้วเลย
โอ้
แทงดังแล้วปึ๊บสอดเลย
เออเพื่อ
ปล่อยไปเลย
อืม
ดึงสายตัวนี้เข้าไปตรงก้น
อืม
อืม
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับ
อืม
แบบ อาศัยภูมิปัญญา
อืม
ไม่ใช่ใส่แต่เสา
ไก่ตีเอาครับบัดนี้
เอาคน
นี่อุปกรณ์
เอา
โอ้นี่อุปกรณ์
อืมเอา
เออ ข้าว เออเอาไว้
ก่อนการแพทย์
เอออุปกรณ์ นี่ครับ
แพทย์ส่วนของว่า
เอาอีพาพี่น้องไปเบิ้งครับไปตามปิด ไอ
เลี้ยวบ่
อาจารย์เพิ่นไป
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวพอ ไปรักเขารอๆไม่เดี๋ยว
ไก่ตีต้น
ไหลครับ
เออ หนึ่งทนแล้วไก่ตีมันเปื่อยยาก
ก็
อืม
เอาลอยหยามันนะ ลอยหยามัน
มากินยาเร็ว
โอ้ตัวไงตัวงามตัวละ เอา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 ดิ เออเวลาครับตัวที่เขาที่สนเขานะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดู อ่า ต้นหนาว ครับหนาววีวีแล้ว
มาหมดเหรอ
ไปมาวะ นี่ก็
เอากินยากินยา เอาเอา
ว่า คอกครับ บรรยากาศ ตรงในตรงหน้าเลยครับเนี่ย บรรยากาศ เอาแล้วครับ อาจารย์คนนี้
ยากำใบกำยอด
กำลัง
รูปรูปดังมัน
นะครับ
อะไร
ต้องยินรอของ มันกำลังระวังตัวอยู่ครับ
คิดแค่หมด
เว้ยแกะตัวไหนไหม ฮะ นี่แกะว่ะ
แค่คน
แกะก้นบ่เจ้าเขาไปเลยวะน่ะเจ้าเขาไปในหันน่ะ เอาเขาไปเลยได้บุญเขาไปรถ ทางเขาทางหมด ทางเขาไปรถเมื่อแกไปไหนหรอกมันตื่นกินไหม
อ่ะ
อืม
อืม เอาคนเจ้าของเพิ่นก็จะเข้าไปเองนะครับ
นี่เติมเข้าให้บุก
ของ
ได้อะ ของนี่เหรอ
ใส่ไอ้เส้นทองเส้นใหญ่ให้โกโก้
เออ มันเป็นนมหรือไม่ได้
อืม
เปล่าหรอก ของพอเลย
ปั๊บนี่ครับได้แล้ว
เนื้อแตกเนื้อแตก ข้าวแล้วมัน
นะคูนะแห้งบ่แข็งแรงดีบ่
ยังเป็นหลัก เหรอ ยศ
แห้งเลย ให้อยู่บน เขาไม่อยู่เขาอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือเจ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้ง อ่าอย่าอย่า
เอาได้ครับได้แล้วครับ
ไป
ได้ได้ทุเรียนทุเรียนหนึ่ง
จะดิ้นแห้ง
แห้งไต
ไป
แห้งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้กรอแท้อืมรอกูรอกู
เดี๋ยว มันดึง
เห็นไหม
เอาดึงซอย
ไอ้ดักมาเลยไอ้หก
ที่ดักเสียอะไรดักเอาเสียอะไรถ้าไป
ไปมันเอาเสียมันเนี่ย
หืม ไม่
ไป
เอา
แห้งดีอ่ะ อ่ะไอ้ไอ้แกงเว้ย เบาเงี้ยเนาะ
เบาแล้วเป็นเบาแล้ว
บ้าเลยเขาแต่งเพศไป
อีก
ยังคือ
โอ้ดึงมาตีมาอีกเลย
ที่ขาที่ขา
ลูกของถูกดัง เออผ่านแห้ง
เฮ้ยเดี๋ยวไงมันดิสนยาก
เฮ้ย แต่ท่านี่ยังแห้งเนาะ
เออ
เอาไปซุปดังอีกไก่หมด ไม่ตึงหรอกตึงตัวไว้
เอ้ย ฉี่แตกแล้วไอ้
อ่ะ
อ๋อ
เออห่านแห้ง
ได้ เนี่ยมันคือหัวบุกทุนนะ
บัว นี่เราไม่ได้ยักดัง
เออ ยักได้ว่าซ้ำนั่น
เดี๋ยวมาอยู่ดอก
แต่มันจับได้อยู่แล้ว มัดไว้ดิ แต่มันต่ำเฮาฟงออกลงออก คือมันดิ้น
ดึงขาบ่
แฮะ
มัดขาไว้บ่
บัว ว่านี่มัดขาอยาก
เออ
เพราะเพราะอีซูมันว่า มันใหญ่มันแห้งกดพอไง
แห้งแล้วไง
อันนี้แห้งกดเลย หยอดหยอด
มันดื่มแห้งอยู่แล้ว แล้วพอสนจะหน่อยเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอด
เอาละครับ เขาอยู่ห่างๆนั่นครับเป็น ดึงเขาอีก
ไก่หน่อยนึง
เด้อ วันนี้แทงดังให้
แทง
ยา
ดิน เจ็บเดียว
ติงติง
เอา เอาอีกไก่คนเว้ย
เอาส่วนเชือก
อ่าเอาอีกมาหนึ่งลูก
เออ
อ่ะ นี่มาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ติงบักละ
นะ
เนาะ เออเอา
เรียบร้อยแล้วครับ
อย่าอย่าไม่เจ็บดอก
อ่ะเออ
ละค่อยค่อย
ว่าสิใส่เส้นท้องให้
เออ
อืมได้ออกไปกินหญ้ากินยูน้ำหมู
เฮ็ดแกงเผ็ดให้
อะไรอ่ะ นี่ไง ยินแม่นยัง
มันคือบ่เข้าล่ะ
ก่อนมาอยู่ตรงตัวฟัง
หึ
ตามไอ้โก้บ่ เอาดู เดี๋ยว
เนี่ยเข้าไปน้ำ
เดี๋ยวลองไหมกันลองไหมกัน
อ๋อ
ต้องลองดีกัน
อืม
เดี๋ยว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว
รอแล้วรอแล้ว เออ
รอแล้วลารอแล้วบ่หลังเด็ก
นี่ครับ
ทำนั่น มันมีหอดเลือดพุ่นละ เออ
อาจารย์ดี
กูยังแทงเลือดสะออก
ตัวว่าตัวจัด
ฮะ
อยากจะได้ด้วย อย่า
อยากก็นั่นคือกัน
แจ้ง
เราแล้ววะ อันน้วมเรายัน
เออ
วางงดทับ ยันเลยนะ
อืม
ไปสนไหนมันสามตัว
เออ
ที่ฮอดสาม
สามเลยเจ้าเดียว ว่า ไงบ่
เอาเป็นต้องคอเลยได้บ่นั่นน่ะ
บ่ไหวแล้ว ฮะ
เป็นต้องคอเลยได้บ่น่ะ
พ่อกระเทือนวะ
คนละอันใช้คนละอันเลย
เออ
แม่นบ่
เออ นั่นเฮ็ดหญ้าก็หญ้าพ่อเทือนนี่นะไอ้น้องเฮ็ดหยังก็บ่ได้ต้องอยากเฮ็ดกันว่วงกันหูดนะ
อืมอืม
ว่วงกันเหี้ยมันนะ เนี่ย อันนี้ไม่เฮ็ดมันสิครับหด จะได้
ตัดตัดเอา
ตัด เออ
มีดตัดบ่มีมีดบ่ล่ะ
เดี๋ยวมาตัว
อยู่อันนั่นน่ะเราถงเราเจ้าหลังไกลไปแม่นบ่
นี่อุปกรณ์เอออุปกรณ์มา
ไอ้ข้างเนาะ
เออ
โอ้เขาทัก
เออทางคุณทางคุณ ไอ้ครับซอย ทีมงานครับโอ้
อืม
รอเร็วว่ะเข้าเดียว
เกี่ยวขาเดียว
อ่า
หลายโอ้โห ผูกเสียไป เอาเด้อ
เออ
โอ้โหเพียงครับ
มัน
ครับ ปั๊บมาถึงช่วงถึงหัว สอดดังใส่ หลอดวิน ปั๊บ
เดี๋ยว ดิ้นดิ้นมันไง
เจ็บเจ็บจริงยัง
เจ็บเพียง
อืม
ดิ้นดูซื้อบ่เพียง
โอ้
ขาไม่แกงดอก
ถือว่างัวตัวนี้ถือว่ารอเลย
โอ้ย
มันย่น มันมีย่นหลาย
เออมันต่างมันหลายเนาะ
อืม
ขนาดว่าไทยนี่เดี๋ยวยังไงเนาะ
อืม
มันเป็นดอกไทยนั่นเดีย
อืมโดยไทยบามัน
เออ ว่ามันติดไทยหน่อยว่าแม่นได้ง่วงหน่อย
อืม
ธรรมดาไทยออกไงอยู่เลย
อืม นี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ดีอยู่นี่
อืม
ทับอีกไปนี่
ทับแล้ว
เรื่องแล้ว
ถึงแล้ว
มันจะถึงอีกบ่
ทับ
เรื่องเลย
ทับสองเที่ยได้เที่ยนี่ก็ติดติดอยู่
ที่ อืม
ดูแล้วแล้วมัน
พันธุ์ใด
พันเลย นี่ละ
ฮินดูบามันเขานี่เลยดิ
อ่า
เอาบอกโรลี่มันใส่ไหมมัน
หมกตัวละพัน มูลมัน
ซาโรลี่อ่ะ
ถ้าเราเรียกว่ามันสองคนนี่
ค่อยใหญ่ตัว
แม่น
ตัวใหญ่ต้องเป็นพอทับด้วยตัวไป
อย่าอย่าอย่าเด่นมึงละ
อืมลูกละ
เรียบร้อยแล้ว ไปไหนซื้อ กันมือ
เออเรา รอรอเนี่ยวะเออ
อืม โกแล้วโกแล้ว
อืม ตัวนี้คือเปลี่ยนเขาเนี่ยมันคือจังขึ้นไปทั้ง
อืมบริษัทมัน บางเทียมันก็เข้าไปบางเทียมันก็ออกมันหามาสียุ่งกัด
นี่ อันนี้ก็จะปลดออกครับ ปลดทั้ง
ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวงานน้อยครับ
อืม
อะไร ทางนี้เลย
เออเอา อยู่เสือสรพงษ์
อืม
อืม
อ๋อ
จะได้ ยืนแล้วอืมยืนอยู่เสือแล้ว เรามันดิ่นไปดิ่นมาเหมือนแน่นเนาะ
แม่นด้วย
เรียบร้อยแล้วครับ
ไป
อ่าโอ้
ต่อ
โกแล้ว
อืม
อ่าที่พันนั้นชิ้นจากน้อยจะดอกเดี๋ยวสองภาษามือชิ้นหลัก
อืม
อ่า
อืม
ไป ไปอีกแล้ว
โอ้ไม่ยัง
เออ
ไม่ยังค่าดังคุณน้องที่ว่า
เออ เออถ่ายคือใหญ่ดีแต่ว่าฮะ
กินยาหมดลาหมด
ไอ้ปัน
ไปอีกก็ดิ
เออ ถือว่ารอเลยล่ะนี่เอ้านี่ครับบรรยากาศอีสานตัวนี้กันเรียบร้อยแล้วครับ อ่าครับ
เรื่องบนบุญบา
ครับ กับนายช่าง ฝีมือขนเขาง่วงครับอืม แบบ ช่วงเช้าก่อนออกไปกินหญ้านะครับ นะเรียบร้อยครับ ว่ามีเลือดจะหยด
บ่
อืม
แค่คือนี่ละ
อืมมันจังหวะโหต้องหูว่ามันอยู่จะไหลบางที่สุดพูดพูดแทงตรงลูก
มันเป็นนั่น
แทง
ลองด้วย
ฮะ
นี่ลองอ่องสองนี่ด้วย
เป็นมองทอง
อืม
เออ
ขาวๆได้บ่
เจ้
แดงนี่
อืม
โอ้
เอาเสียไปเอาไว้แต่เราจะเฮ็ดผลอย่างนั้น
อืม
เฮ็ดเผาเหี่ยนะ
โอเคครับวันนี้ก็สำเร็จภารกิจไปแล้วครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อีสานโอ้ เดี๋ยวมื้อหลังพามาใหม่ครับอืม <laughs> อันนี้ก็นี่จะ ของแท้ครับนี่อืม อืมติดต่อ เดี๋ยว ติดต่อให้ทับงานได้ครับอืมทั่วประเทศ <laughs> ผู้ไปน้ำคาคาคาแรงมาเอาขอได้เมาพอ <laughs> เอาวันนี้เรียบร้อยครับตอนที่ผมกับไอ้ ให้ช่างกับผู้เชี่ยวชาญก็จะลาไปพี่น้องไปก่อนครับ นะครับ วันนี้ก็เจอกันไหมครับ สวัสดีครับ